ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ ผมจะมารีวิวสินค้า
ข้าวเหมือนมวย
ชิลินโดที่ประมูลมาได้ แค่บาทเดียว ไม่ใช่
บางหน่อย
<laughs> ประมูล เริ่มต้นแค่1 บาท เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ก็ประมูล เป็นจักรยานเสือภูเขา 26 นิ้วมา นี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ ก็
ว่าเธอเดินมา
ไปทดสอบมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า
เดินกวงมันเป็นใคร
อะไรตรงไหนมันสวยงามบนไหน ก็ โจทย์สีก็สวยงามอะไรดีมาก เกียร์ก็มี
มันเจ็บ
1 2 3 4 5 6 7 ข้างหลัง 7 ข้างหน้า 3 ตรงนี้โฉดสีอะไรก็สวยมาก สวยงามมาก นี่ประกอบเสร็จแล้วตอนนี้
วิภูจีพี่ขอลา ลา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 
เนี่ย ก็ได้ทดลองถีบมาแล้วก็ใช้ได้ดี เกียร์อะไรก็เข้าง่าย เข้าอะไรดีมาก นี่แต่เดี๋ยวบางโคลนนี้ ประมูลนอกมาอีก50 บาท เพราะว่าเขาจะไม่ให้มา ประมูลได้มาราคา 2,600 บวกค่าจัดส่งอีก 300 แล้วก็ยังอีก 90% อีก 10%
ลุงกี
ก็รวม 3,000 กว่าบาท ก็ถือว่าถูกมาก เพราะว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ลาลาลา
เนี่ย คันใหญ่มากเลย จักรยานเสือภูเขา
อนพี่ไป
เกียร์อะไรนี่ ตรงนี้ที่เขาให้มาก็ เอามาติดตรงนี้นะ สีแดงติดใต้เบาะ เบาะอะไรก็สวยงามโฉบเฉี่ยวดี สีสะท้อนแสงเป็นแบบสะท้อนแสง แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มา ก็เป็นที่ สะท้อนแสงติดกับ
มาเจอแม่คน
ลวดล้อ
เขาว่าน้องข้าวเหมือนมวย
ส่วนเกียร์ ก็มีข้างนี้3เกียร์บอกเกียร์ไว้3เกียร์ แล้วอีกข้างหนึ่งก็บอกไว้1 2 3 ถึง 7เลยตรงนี้
ที่ตรงใจเหมือนโต
ตรงนี้ก็7 speed กว่านี้ก็3 speed
ฉันใช้
ตัวนี้กว่านี้3 speed กว่านี้7 speed
ว่าเธอเดิน
เบรกก็เป็น ระบบดิสเบรก ดิสเบรกหน้าหลัง
ที่เดินกวงมันเป็นใคร ส่วนที่ทำใจ
ตัวนี้เป็นระบบดิสเบรกหน้าหลังเบรกกินดีมากเลย นี่ตอนนี้ก็ ดิสเบรกหลัง
มันเจ็บอก เหมือนโดน
มีขาตั้งให้เรียบร้อย
หัวใจนี้
ถึงบางคนที่สงสัยอยู่ว่าอีกตัวใส่ตรงไหน นี่ตะท้อนแสงนี่แทนไฟหน้าตัวนี้ เป็นตะท้อนแสง ป้องกันอันตราย เวลาขี่มืดๆ รถมาก็ดูไม่เห็น
ลันลันลันลา ลันลาลาลันลัน
ราคาแค่ 3,000 กว่าบาทผมว่า เป็นราคาที่ถูกมากๆ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หรือว่าเข้าไป ลองประมูลดูได้นะ ที่ chilindo.com เริ่มต้นแค่ 1 บาท คันนี้ก็ได้มา 2,600 บาท ค่าจัดส่งอีก 300
เหมือน
แล้วก็มีค่าอีก 10% ด้วย บังโคลนนี้ประมูลมาแต่ว่าเพิ่มอีก 50 บาท
วิภูจีพี่ขอ
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ลาแล้วน้องนอนพี่ไปก่อนขอ